สวัสดีตอนเช้าๆเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพี่น้องชาว YouTube แล้วก็พี่น้องแฟนเพจสาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะสอง ชื่อคือกันเนาะจ้ะเนาะ ชื่อ YouTube กับสาวอุบลคนเดชอุดม ชื่อเพจกับสาวอุบลคนเดชอุดมคือกันเนาะจ้ะมื้อนี้ พามาเบิ่ง ข้าวเนาะจ้ะเนาะข้าวในนา เจ็บจะมับเลยพี่น้อง ฝีมือของ พายุ พายุอีหยังล่ะจำชื่อก็บ่ได้เด้อ <coughs> นี่จ้ะ เขาก็งามงามมากดีดีเนาะจ้ะเนาะ พายางสมเจ้าหยาวไปเลยเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ที่เขาแนมไปเขียวๆนั่นค่ะมะลิได้สิพาไปเบิ่งไก่เด้อจ้ะเด้อ ฝีมือของพายุเนาะ ซึ่งเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ตะลีตนซาไฮซานานี่มาทางนี้ก็ นี่จ้ะ แม่นอนน้ำเขานอนน้ำเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันพอเกี่ยวดอก ก็เสียหายไปหลายเติบอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สมกันยาวๆไปเลยเนาะจ้ะสมทงหน้า มื้อนี้พามาสมทงหน้าเนาะจะออกจากสวนเนาะจ้ะมื้อนี้ ออกจากสวน อันนี้คือเพิ่นหว่านก่อนเนาะจ้ะนี่ ก็จะเหลืองเนาะจ้ะนี่ ข้าวอุบลเนาะจ้ะ ข้าวอุบล เขียวๆเพิ่นข้าวมะลิเนาะจ้ะ ทางนี้ก็ข้าวมะลิข้าวมะลิหว่านหัวปี ฝีมือของ พายุ บางทีละเขาก็นอนจังซี่ติละพี่น้อง นี่ก็คือ อุปสรรคของชาวไร่ชาวนาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หันมาทางนี้ก็สิมาเบิ่งอุปสรรคของ ชาวสวนเนาะจ้ะนี่ อื้อเพิ่น เอามาลงดินไหวพอดีกับฝนตกมาพายุมา พื้นที่ก็ไร่หนึ่งพอดีเนาะจ้ะนี่ ก็เสียหายไปหลายเติบอยู่เนาะจ้ะ แต่ลีต้นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องไอ้แม่อยู่มันสิได้กินอยู่บ่จ้ะพี่น้อง สิได้ขายอยู่บ่จ้ะ พากันเลาะทงยาวๆไปเบิ่งเขาเนาะจ้ะเนาะ ชมกันยาวๆไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ทงไฮ่ทงนาเด้อ เลาะทง เขาก็สิพอเกี่ยวแล้วเนาะจ้ะ อีกประมาณสิ้นเดือนนี่ก็ได้เกี่ยวข้าวกันดอกจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เขามารับชม สาวอุบลคนเดชอุดม พามาเลาะทงนาจ้ะ ว่าข้าวมันก็สิพอเกี่ยวแล้วบ่สิ้นเดือนนี่ก็คงจะได้เกี่ยว ผลผลิตกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ พาเลาะทงนา จ้ะ ข้าว <laughs> ล้มยาวเลย <laughs> พี่น้อง ถ่ายให้สำหรับผู้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะผู้อยู่ในเมืองในนาในเมืองนอก เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ผู้มีไร่มีนาก็คงจะ คือกันนี่ล่ะจ้ะก็รับ ผลกระทบคือกันล่ะเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องตรง น้ำไหล ย่างต่อเนาะจ้ะ ข้าวมะลิก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะบ่ทันได้พอเกี่ยวง่ายดอก เดือนธันวาพุ่นล่ะ ทงกว้างเลยสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งจักหน่อยเกี่ยวข้าวออกนั่นก็สิว่างเปล่าเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง สีเหลืองๆนี่คือข้าวอุบลเนาะจ้ะนี่ ห่วงใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งามเนาะจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศออกจากสวนครัวเนาะจ้ะมาเบิ่งข้าว ชมกันยาวๆกันไปเลยจ้ะ จ้ะน้ำท่วมข้าว ค่ะกะ พาพี่น้องเบิ่งข้าว เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับข้าวอุบลก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าข้าวมะลิก็ อีกโดนเติบอยู่เนาะ ก็ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า